สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องป่ายมื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานนำสาวเตเนาะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะได้ เวลาเลิกงานแล้ว พามาย่างเบิ่ง สอยกระแหนงพี่น้องเอ้ยนี่เต็มสับลาบเลยกระแหนง มาย่างเก็บมากระบกพี่น้องใช่ กระบกกระบก กระบกพี่น้อง เก็บมากระบกเมื่อผ้าเลิกงานก่อน อ้าตัว โอ้เตะเก็บใส่กระเป๋าเสื้อเด้อ เดี๋ยวเลิกงานจะมาเก็บใหม่ กระบกหลายขนาดเธอเอ้ย เก็บเมื่อผ้าคั่วกินกับข้าว ฮะ เออมันมัน <laughs> มันมันเมื่อผ้ากินกับข้าวเลย ดูต้นมะกระบกเลยพี่น้อง ดูบักใหญ่ นั่นแหละต้นกระบกพี่น้องเอ้ย อยู่บนทำงานสเตมีฮอดต้นมะกระบกเก็บมะกระบกเมื่อผ้าพี่น้องเอ้ย มีฮอดหอยอันนี้ได้พี่น้องเอ้ยนี่ บ้านเคยเอิ้นหอยเดือ ตายแล้วเนาะอันนี้ <laughs> หอยเดือเด้อบ้านเคยเอิ้นบ้านเจ้าเอิ้นอย่างบ่ฮู้เนาะหอยอย่างก็เจ้าเอิ้นเนาะ บ้านเฮาเอิ้นหอยเดือ แต่ก็มีนะถ้าเกิดเฮาให้ หามันก็มีหมักเดือ กระบกนี่ก็ ลายคัก เดี๋ยวเสาเตเก็บเมื่อผ้าซื้อพี่น้องกินกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ไป เดี๋ยวหากระคุมาเก็บปัดแล้วงานก็เลิกงานกันเนาะ เลิกงานกับพี่น้องเอ้ยเตสิพามาเก็บอีก โอ้ย หลายกระโดด เดี๋ยวเบิ่งกล้องหลังเนาะ มันเด้อกินมากกระบก เออเออ โอ้ย อยู่เข่าพี่น้อง ปีนเข่าได้นี่ ปีนเข่าพี่น้องอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อ้าว อ้าวจ้อย จ้อย ขึ้นมาพี่หนทางเข้านี่เลย หนทางเข้าสำนักสงฆ์ เออ เออนี่เดียวหนทาง บ่ได้เป็นคนเหนือ ค่อยบ่ได้เป็นคนเหนือ ค่อยขึ้นมาเบิ่ง อืมหมากกะบกอัน ไม่อย่างเจาะกินพี่น้องอันนี้ อืม ลิงบ่ ลิงเจาะกินเลย อยู่เทิงพี่เป็นหูเบิดใจเอ้ยมันมีลิงเจาะกิน โอ้ยกันกะลงก็กันกะยาน ขึ้นเข่าลงเข่า ลงนะกันกะยานเนาะมีแต่อัน โอ้ย อ้าย ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ ซอยข่อยแน่เด้อพี่น้องเด้อพลาดลง อยู่เทิงผู้บ่อึดมากะบกหาแต่แต่มีห้อยจิ้มกินละจ้อยฉันว่าลิงแน่เลย เออลิงมาแกะกินเต็มกล่องคุณพูนเออเออเออ ตกเข่าพี่น้องเอ้ย อืม ลิงหั่นละมากิน อยู่ลุ่มนี่มันไม่ได้ลงมา เมื่อวานนี่มันมาเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานในลิง มาลักกินข้าวมา มาลักกินข้าวมาสาวจ้อยเมื่อวานนี่ลิงอ่ะ เมื่อวานลิงมาลักกินข้าวมามื้อนี้บ่ได้มามื้อนี้ มันมาสิไทยพี่น้องเบิ่งอยู่ เก็บเอามากระบกพี่น้องเอ้ย นี่มันเป็นหูแบบนี้นี่ มันใส่อันลิงอะเนาะเจาะเอาเนาะ ลิงก็เจาะคนก็เจาะ มือฝ่าสู่ ลูกสู่เต้าสู่พี่น้องกินกันนะ ถ้าบอนเลยอัน ญาติกินกับลิง <laughs> เดี๋ยวลิงมาค่อยไปได้กินมันมาที่เป็น ร้อยตัวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เมื่อวานมันก็ลักเข้ามาสาวจ้อยแล้วก็เมื่อวานคืนก็ลักหน่อไม้ถงสาวจ้อย โอ้ยคนนั่งอยู่มันยังไม่ย้านเลยพี่น้องเอ้ย มันไม่ได้ย้านคนเลย มันอยู่กับคนเนาะ หายกันเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาป่าให้น้องแพท กับน้องโบ เสียงน้องแซวๆเด็กน้อยอยู่บ้าน คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะพาพี่น้องมาเก็บมะกะบกเด้อพี่น้องเด้อ แต่แต่ก็แวะหามะกะบกก่อน พี่กองอยู่พี่ อันนี้ก็ห้อยอัน ลิงเพิ่นมาเจาะกิน อืม เก็บเอามันเต็มสองสองถุงเสื้อพี่น้อง แล้วจังสิไปซอยขะแหนงต่อ อืมนี่เน่า บ่แม่นเน่าดอกอัน น้องลิงเพิ่นมาเจาะเอาไปกิน บ่ได้เน่าพี่น้องเอ้ยน้องลิงเพิ่นมากินปะกระเส โอ้เป็นกองเลยเนาะค่ะคุณลิงค่ะ โอ้ยเอาไปกินเบิดปะค่อยกะเทเนาะ เอาไปกินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าแซ่บบ่ แซ่บกับมื้อหน้ามื้ออื่นก็เก็บอีกเลย ตาแล้วบอกให้มา สอยขะแหนงอยู่ต้นมะกะบกว่าซั่น โย่ เห็นมะกะบกก็เก็บเอาแล้วเนาะบัดนี้พี่น้องเข้าเฮาก็ได้ โอ้ เก็บเอาให้เต็มส่งเสื้อแล้วย่า อยู่ข้างเฮือนสาวจ้อยนี่ละ ข้างขนำสาวจ้อย อุ้ยเก็บเอาคักเอกเอาแน่ที่ได้ค่อยก็ได้ เอา เต็มถุงเสื้อเลยพี่น้องค่ะ อืมดิ เต็มถุงเสื้อค่อยเบิ่งเลย <laughs> นั่น เป็นได้ล่ะนั่น พี่อีกถุงหนึ่งกับพี่มีถุงมือน้ำอันนี้ ไม่ได้เต็มไปเลยมีถุงมือน้ำตัวนี้ อืม ถ้ามันเซฟก็จังสิมาเก็บเอาไม้เนาะพี่น้องเนาะ สองพวกเสื้อเลยพี่น้องเอ้ยผู้ <laughs> แต่เตเฮ็ด เฮ็ดงานไปลอยเก็บมะกอกน้ำตาบอกว่ามะกอกไปอันซอยอยู่ต้นไอ้ มะกะบกเพิ่นว่าโย บอกเพิ่นบ่บอกบอกสเตเพิ่นก็มาซอยน้ำเก็บมะ กะบกเมื่อป่าน้ำเลยเนาะ นี่ก็สิเฮ็ดเวียกต่อเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็จักโมงแล้วเบิ่งก่อน สี่โมงแล้ว ซอยคะแนนต่อได้ป่ะนี่ ซอยก็เจ้าจ้อยเพิ่นเจ้าจ้อยอยู่ต้นนะกับผัวเพิ่น เนาะวันนี้ก็พอสำนี้นะคะ พี่น้องค่ะเจอสเตย์ไม่จ้า สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดเลิฟกดแชร์ให้ในเด้อจ้าเพราะเป็นกำลังใจเฮ็ดงานต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่ป้านาอานะคะ บ๊ายบายจ้า